TH สิบหก Pro กับ TH สิบเก้า Pro เลือกรุ่นไหนดีพี่ ถ้าเอาในฝั่งของดีไซน์ เอาจริงๆมันแล้วแต่คนชอบนะ แต่ส่วนตัวผมว่า TH สิบหก Pro จะสวยกว่าเขาทำมาดูหรูแล้วก็ดูแข็งแรงมากกว่า TH สิบเก้า เนี่ยมันจะ feel เหมือนพลาสติกเลยครับ ให้ดูคู่กันทุกคนคิดว่าอันไหนสวยกว่าก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ต่อมาในด้านของความเย็นผมบอกเลยว่าพอๆครับ เรามาเริ่มที่ TH สิบหก Pro ในเกียร์ที่แรงที่สุดเขาจะกินไฟอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง วัตต์ไปถึงประมาณ ยี่สิบห้า วัตต์ TH สิบเก้า Pro ในเกียร์ที่แรงที่สุดเขาจะกินไฟอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง วัตต์ไปถึงประมาณ ยี่สิบสี่ วัตต์ ส่วนตัวผมมองว่าในด้านประสิทธิภาพเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลย ทั้งคู่มีโหมดการทำงานที่เหมือนกัน มีโหมด พี สาม ที่แรงที่สุด โหมด พี สอง โหมด พี หนึ่ง และโหมด เอ ไอ กดฝั่งปรับโหมดค้างไว้ครับ มันจะปรับรอบพัดลมได้ ฟังก์ชันตรงนี้ TH สิบหก Pro และ TH สิบเก้า Pro ทำได้ทั้งคู่ครับ หน้าจอบอกสถานะจะให้แสดงวัตต์ที่กำลังกินอยู่ หรือจะแสดงอุณหภูมิ จุดนี้ก็เหมือนกันเป๊ะ กดปุ่มหน้าจอค้างไว้ครับ มันจะเป็นการเปิดและปิดไฟ ตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกันครับผม สรุปง่ายๆตรงนี้เลยครับว่าทั้งคู่เนี่ยแทบไม่ต่างกันเลย ไปเลือกที่ดีไซน์ดีกว่าครับว่าชอบอันไหน ที่จะต่างจริงๆมันคือจุดนี้ครับ สายที่แถมมาให้ TH สิบหก Pro จะเป็น ซี ทู ซี TH สิบเก้า Pro จะเป็น เอ ทู ซี ได้ข้อมูลกันไปแล้ว ถ้าอยากช้อปปิ้งก็ตะกร้าเหลืองตรงนี้เลยครับปักพิกัดไว้ให้แล้วทั้งสองรุ่นเลย